สวัสดีครับ ข่าวสั้นกันเนอร์ทอล์กประจำวันที่ แปด กุมภาพันธ์ สองพันสิบแปด ครับผมกลายเป็นเรื่องน่าปวดหัวของอาร์เซนอลไปเลยนะครับ เมื่อเดวิดออนสตีนออกมารายงานว่าตอนนี้ครับกาเบรียลมาติเนลลี่ตัวรุกทีมชาติบราซิลของปืนใหญ่ครับมีอาการบาดเจ็บตรงแฮมสตริงครับแล้วก็จะต้องพักประมาณเดือนกว่าๆซึ่งก็ยังไม่รู้เหมือนกันว่าจะกลับมาได้ยังไงเมื่อไหร่กันด้วยนะครับหลังจากที่ ไปมีอาการบาดเจ็บเกมที่ปืนใหญ่บุกไปพ่ายให้กับทีมนิวคาสเซิลนะครับศูนย์ต่อสองในศึกฟุตบอลคาราบาวครับเลกที่สองนั่นเองและจากสถานการณ์ดังกล่าวนะครับก็ทำให้อาร์เซนอลเนี่ยปวดหัวกับการจะจัดนักเตะตำแหน่งตัวรุกลงเล่นแน่นอนนะครับเพราะว่าก่อนหน้านี้เรามีนักเตะอย่างบุกโยซากาที่บาดเจ็บแล้วก็คาดการณ์กันว่าน่าจะกลับได้ประมาณเดือนมีนาคมกลางมีนาคมหรือว่าปลายเดือนมีนาคมอยู่ที่ประมาณนี้นะครับแล้วก็คนที่สองคือเป็นตัวของกาเบรียลเชซุสครับที่เจ็บนานเลยครับเก้าเดือนสิบเดือนก็คือจะกลับมาปีหน้ากันเลยนะครับแล้วก็ล่าสุดเนี่ยก็คือเป็นตัวของกาเบรียลมาติเนลลี่นั่นเองและมาส่องดูว่านักเตะตำแหน่งตัวรุกของอาร์เซนอลมีใครคนไหนบ้างเนี่ยครับที่จะสามารถลงช่วยทีมได้นะครับคนแรกก็คือเป็นตัวของคายฮาวเวสคายฮาวเวสเนี่ยเล่นตำแหน่งของกองหน้าตัวเป้าเล่นแบบ false nine นะครับแล้วก็เล่นเป็นมิดฟิลด์ตัวรุกแต่ด้วยสถานการณ์ปัจจุบันครับเขากลายเป็นกองหน้าตัวหลักของอาร์เซนอลเพียงแค่คนเดียวตำแหน่งของปีกซ้ายเนี่ยที่จะเป็นตำแหน่งเดิมของกาเบรียลมาติเนลลี่นั้นก็จะมีเลโนทรอสซานะครับที่สามารถเล่นได้ซึ่งทรอสซาเนี่ยเล่นในทั้งปีกซ้ายกองหน้าแบบ false nine นักเตะตำแหน่งของเบอร์แปดนะครับมิดฟิลด์ตัวรุกแล้วก็อยู่ที่ทางฝั่งของปีกขวาที่ยังคงเล่นได้อีกด้วยครับคนต่อไปก็คือเป็นราฮิมสเตอร์ริงไม่รู้ว่าจะเป็นความหวังของแฟนบอลอาร์เซนอลหรือเปล่าครับกับปีกตัวยืมที่มาจากเชลซีแบบไม่มีค่ายืมแล้วก็จ่ายค่าเหนื่อยน้อยนิดนะครับแต่ว่าพอเขาไปอยู่กับอาร์เซนอลอ่ะคุณผมรู้สึกว่ามันไม่ได้มีความ คาดหวังว่าเขาจะช่วยทีมอะไรได้มากเลยถึงแม้ว่าในช่วงหลังๆเนี่ยจะได้ลงเล่นมากขึ้นเรื่อยๆเพราะนักเตะตัวรุกอาร์เซนอลมีอาการบาดเจ็บแต่เขายังไม่ได้แสดงเห็นความปราดเปรียวหรือว่าความอันตรายในการเล่นเกมแดนบนให้กับปืนใหญ่กันเลยนะครับแต่ว่าณปัจจุบันนี้ก็คือจำเป็นต้องเป็นตัวเลือกแรกๆกับการจะส่งลงสนามนะครับคนต่อไปก็น่าจะเป็นตัวของอีธานวานเนรีซึ่งเจ้าหนูคนนี้ก็แสดงให้เห็นแล้วว่าเขามีพัฒนาการที่ยอดเยี่ยมยังไงแล้วก็มีความคล้ายคลึงกันกับตัวของบูคาโยซาก้ายังไงโดยเฉพาะเมื่อไปเล่นตำแหน่งของปีกขวานะครับโดยเฉพาะเกมที่ยิงประตูสุดสวยใส่แมนเชสเตอร์ซิตี้นั่นเองนะครับซึ่งนี่คือสี่นักเตะของอาร์เซนอลในทีมชุดใหญ่ที่เราจะเห็นกันอยู่ประจำหรือว่าคุ้นหน้าคุ้นตากันอยู่แล้วพอไปดูนักเตะดาวรุ่งตัวสำรองก็ต้องยอมรับว่าก็ยังไม่รู้ว่าจะส่งใครลงมาเล่นเพราะว่าตัวของมิเกลเอต้าเองเนี่ยอาจจะมีนักเตะดาวรุ่งนะครับมานั่งสำรองข้างสนามบ่อยๆก็จริงแต่ในแง่ของคุณภาพต่างๆก็ต้องยอมรับว่ามันยังคงห่างไกลกับนักเตะรุ่นพี่กันอีกด้วยนะครับและถ้าหากว่าตัวของอาร์เซนอลมีใครสักใครคนนึงมีการบาดเจ็บไปอีกเนี่ยนะครับมันก็จะส่งผลกระทบต่อการเล่นเกมรุกกันเป็นอย่างมากแล้วก็จะเป็นจุดหนึ่งที่แฟนบอลคงจะ ไม่พอใจแน่นอนกับเรื่องของการเสริมทีมเพราะว่าในช่วงของตลาดนักเตะที่ผ่านมาเนี่ยนะครับอาร์เซนอลเองก็ไม่ได้ดึงใครเข้ามาสักคนหนึ่งนะครับมันอาจจะมีการปรับเปลี่ยนตำแหน่งของกองกลางบางส่วนนะครับอย่างเช่นว่าตัวของมาร์ติน โอเดกาเนี่ยที่สามารถขยับไปเล่นเป็นตำแหน่งของปีกขวาแต่ถ้าหากว่าอาร์เซนอลมีนักเตะเจ็บมากกว่านี้ก็ไม่รู้แล้วครับจะจะมิเกล อาร์เตต้าจะจัดทีมได้ยังไงเราเคยเห็นเคนเทนี่เล่นตำแหน่งของปีกซ้ายอยู่ด้วยนะครับในช่วงสุดท้ายของบางเกมซึ่งอันนั้นก็น่าสนใจเพราะว่าเทนี่ก็เป็นคนที่ครอสบอลได้แม่นๆ แต่ถ้ายังมีคนเจ็บต่อไปอีก คิดไม่ออกแล้วครับ ว่าจะเอาใครมาลงเล่นมาลงสนามในเวลานี้